การนำสมุนไพรมาใช้ นิยมใช้เป็นตำรับ ควรศึกษาข้อมูลและผลข้างเคียง ปรึกษาแพทย์ เภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ยานะคะ ยกเว้นสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานที่อนุญาตให้ใช้ได้ค่ะ
อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สองที่พามาดูตัวยาแห้งกันต่อนะคะ ตัวแรกนี้ก็คือดอกคำไทยค่ะ มีรสหวานนะคะ สรรพคุณบำรุงโลหิต แก้โลหิตจาง สมานแผล แก้บิด แก้โรคไตได้ค่ะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกชาตินะคะ และมาตัวที่สองค่ะ มะแว้งเครือ ในโหลนี้ก็จะเป็นส่วนของใบและลูกนะคะ มีรสขม สรรพคุณของผลก็จะบำรุงธาตุ แก้ไอ แก้น้ำลายเหนียว แก้เสมหะค่ะ มะแว้งเครือต่างกับมะแว้งต้นยังไง มะแว้งเครือผลของเขาจะมีลายนะคะ แล้วลำต้นก็จะมีหนามค่ะ ตัวที่สามนะคะ มะคำดีควาย หรือเรียกว่าประคำดีควายค่ะ ลักษณะของลูกสีดำ ผิวเป็นรอยย่นค่ะ รสขม สามารถที่จะบำรุงน้ำดี ดับพิษทั้งปวง ต้มเอาฟองสุมศีรษะเด็กแก้หวัดคัดจมูก เราสามารถที่จะรักษาชนตุโดยใช้ผลประมาณ ห้า ผล แล้วทุบผลแตกต้มกับน้ำประมาณ หนึ่ง ถ้วยนะคะ ทาที่หนังศีรษะบริเวณที่เป็นวันละ สอง ครั้ง เช้าเย็นจนกว่าจะหายค่ะ ระวังอย่าให้เข้าตานะคะ จะทำให้แสบได้ และตัวนี้นะคะ คุ้นไหมคะ คล้ายกับบอระเพ็ดตัวเมียเลย นั่นก็คือชิงช้าชาลีค่ะ หรือบอระเพ็ดตัวผู้ เป็นไม้เถาเลื้อยพาดพันต้นไม้ค่ะ รสขม สรรพคุณ แก้ไข้เหนือ ไข้เพื่อโลหิต แก้ฝีกาฬ บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ เจริญอาหาร และตัวยานี้ก็ยังมีสรรพคุณเสมอกับโกฐก้านพร้าวด้วยนะคะ ชิงช้าชาลีเป็นเถาคล้ายบอระเพ็ดตัวเมียนะคะ แต่นมหรือตุ่มก็จะเล็กและก็เรียบกว่าค่ะ ในรูปก็จะเป็นบอระเพ็ดตัวเมียค่ะ มาดูตัวยาตัวที่ห้ากันเลยค่ะ ตัวนี้ตอบกันได้ทุกคนแน่นอนเลยค่ะ ใบมะขามค่ะ สรรพคุณ แก้คูถเสมหะ ฟอกโลหิต และก็สามารถที่จะต้มเอาน้ำโกรกศีรษะเด็กเวลาเช้ามืด แก้หวัดคัดจมูกค่ะ ใบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ใบจะเหมือนก้นเด็กนะคะ นั่นก็คือส้มเสี้ยวค่ะ มีเส้นลายใบเริ่มจากโคนใบ ใบมีรสเปรี้ยวจัด สรรพคุณฟอกโลหิตประจำเดือน ขับปัสสาวะ ถ่ายเสมหะ แล้วก็แก้ไอค่ะ และตัวนี้ก็คือส้มป่อยนะคะ ส่วนที่นำมาใช้ก็คือใบ มีรสเปรี้ยวฝาดเล็กน้อย ลักษณะใบเล็กๆนะคะ เรียงกัน หลังก้านใบจะมีหนาม ส่วนก้านใบมีตุ่มดำๆค่ะ สรรพคุณช่วยถ่ายเสมหะ ล้างเมือกมันในลำไส้ แก้บิด ฟอกล้างโลหิตระดู ประคบให้เส้นเอ็นหย่อนค่ะ จึงสามารถนำมาใส่ในลูกประคบได้ด้วยนะคะ และมาโหลนี้ค่ะ ขวดโหลนี้จะเป็นสัตว์วัตถุประเภทสัตว์น้ำค่ะ ก็คือหอยตาวัวนะคะ ใช้เปลือกทำยา สรรพคุณแก้โรคลำไส้ ซึ่งตัวยานี้นะคะก็จะอยู่ในพิกัดของนวหอยด้วยค่ะ ก็คือจะมีหอยเก้าชนิดนะคะ ขมนางรม แคลง จุ๊บแจง พิมการัง สัง กาบ มุกดา ตาวัว โหลถัดมานะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลย เป็นตัวยาที่คล้ายไมโครโฟนจิ๋ว พอจะเดากันออกไหมคะ นั่นก็คือกานพลูค่ะ กานพลูนะคะ เป็นแท่งคล้ายไมโครโฟน รสของดอกก็คือรสร้อน สรรพคุณ แก้ปวดท้อง แน่น จุกเสียด แก้รำมะนาด แก้ปวดฟัน บำรุงธาตุค่ะ สามารถนำกานพลูหนึ่งดอกนะคะ ทุบแล้วก็ใส่ขวดนมให้เด็กรับประทานได้ค่ะ สามารถแก้ท้องขึ้น แก้ปวดท้อง แล้วก็แก้ไอค่ะ ตัวยาลูกจันเทศนะคะ ได้จากเมล็ดของลูกจันเทศค่ะ ส่วนรกที่หุ้มเมล็ดก็จะอนุโลมเรียกว่าดอกจันนะคะ ตัวลูกจันถ้ายังไม่กระเทาะเปลือก ลูกจะกลมรีสีดำ ส่วนถ้ากระเทาะเปลือกแล้วนะคะ เนื้อในลูกจะมีลายค่ะ เหมือนในภาพนี้เลยนะคะ รสหอมฝาดหวานสุขุม สรรพคุณ แก้กระหายน้ำ บำรุงกำลัง แก้ลม แก้จุกเสียด แก้กำเดา แก้ท้องร่วง แก้ปวดขัดมดลูก ขับลมในลำไส้ บำรุงโลหิต แก้บิด แล้วก็บำรุงธาตุค่ะ มาดูลูกกระวานกันค่ะ ลูกกระวานนะคะ คล้ายหัวกระเทียมแต่เล็กกว่า มีเปลือกหนาสีครีม รสของลูกนะคะ เผ็ดร้อนเล็กน้อย สรรพคุณ ขับเสมหะ โลหิต และลมค่ะ เราสามารถใช้ผลกระวานผสมกับยาถ่ายค่ะ เช่นมะขามแขกนะคะ เพื่อบรรเทาอาการไซท้อง และผลกระวานแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และแน่นจุกเสียดได้ค่ะ โดยเอาผลแก่จัดตากแห้ง และบดเป็นผงรับประทานครั้งละหนึ่งช้อนครึ่งถึงสามช้อนชา ชงกับน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็มาถึงห้าตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้แสมทะเลค่ะ ใช้แก่น ลักษณะเป็นเนื้อไม้ผุๆนะคะ เป็นรู เนื้อไม้เป็นชั้นๆค่ะ รสเค็ม เฝื่อน ขม สรรพคุณ แก้กระษัย ขับลมในกระดูก ขับโลหิตประจำเดือนสตรี และขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีให้ปกติค่ะ จุลพิกัดต่างกันที่ถิ่นที่เกิดก็คือแสมสารกับแสมทะเลค่ะ พามาดูตัวยาแสมสารด้วยเลยนะคะ แสมสารหน้าตัดจะเรียบ ลูบแล้วไม่สากมือค่ะ มีสีดำแทรก สรรพคุณ ระบายถ่ายเสมหะ ถ่ายกระษัย ถ่ายโลหิตฤดูสตรี ทำให้เส้นเอ็นหย่อนค่ะ มีรสขมกร่อย และตัวยานี้นะคะก็คือเมล็ดงาดำค่ะ เมล็ดจะใหญ่กว่าเทียนดำนิดหน่อยค่ะ รูปร่างเหมือนหยดน้ำ สีดำด้านๆ ใช้เล็บจิกเข้าเนื้อจะมีน้ำมันค่ะ และสีจะไม่ดำสนิททุกเม็ดเหมือนเทียนดำนะคะ ถ้าหากเป็นเทียนดำจะดำสนิททุกเม็ดเลยค่ะ งาดำมีรสมันค่ะ สรรพคุณบำรุงไขมัน แก้เส้นเอ็น บำรุงกำลังค่ะ และโหลนี้นะคะก็คือแก่นกันเกลาค่ะ กันเกลาเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็จะเป็นไม้ประดับที่นิยมกันค่ะ ดอกน่ารักแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ส่วนที่นำมาใช้ทำยานั่นก็คือแก่นค่ะ รสเฟื่อน ฝาด ขม สรรพคุณ แก้ไข้จับสั่น บำรุงธาตุ แก้หืด ไอมองคร่อ ริดสีดวง ท้องมาน แน่นหน้าอก ท้องเดิน มูกเลือด แก้พิษฝีกาฬ บำรุงม้าม บำรุงโลหิต แก้ปวดแสบปวดร้อน เป็นยาอายุวัฒนะค่ะ กันเกลาเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตำเสาก็ได้นะคะ สองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ หัวแห้วหมูมีลักษณะคล้ายเผือกค่ะ ที่เราจะชอบเรียกกันว่าเป็นเผือกจิ๋วนะคะ มีรสซ่า ติดจะร้อนเผ็ด สรรพคุณบำรุงธาตุ เจริญอาหาร ขับลมในลำไส้ แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อ บำรุงกำลัง และบำรุงครรภ์รักษาค่ะ หากมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ หรือแน่นจุกเสียด เราสามารถใช้หัวแห้วหมู หนึ่งกำมือ หรือประมาณ สิบห้ากรัมค่ะ ทุบให้แตก ต้มเอาน้ำดื่ม หรือใช้หัวสดครั้งละ ห้า หัว โขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้งรับประทานได้ค่ะ ตัวยาตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือแก่นปรูค่ะ แก่นปรูเนื้อไม้จะออกเงานะคะ หน้าตัดเรียบไม่มีเสี้ยน รสของแก่นก็คือจืดเฝื่อนค่ะ สรรพคุณแก้น้ำเหลืองและบำรุงกำลัง คลิปถัดไปสัญญาว่าจะพาเข้าสวนแล้วค่ะ ไปดูต้นไม้จริงๆกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ